ทีนี้มาดูฮะสัญญาสุขภาพนะครับมันก็จะแบ่งเป็นเป็นเป็นสองหมวดใช่ไหมครับหมวดผู้ป่วยในกับหมวดผู้ป่วยนอกหมวดผู้ป่วยในก็จะมีหนึ่งถึงเท่าไหร่ครับ มีสิบสามหมวดหมวดผู้ป่วยในก็เป็นหนึ่งถึง
มีมีรางวัลหรือเปล่าฮะ
ห้า ใช่ไหมไม่มีครับมีว่า <laughs> นะฮะมาดูฮะนะครับมาดูฮะมีห้าหมวดใช่ไหมครับนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่าหมวดที่สามเนี่ยนะครับที่ผมดาวแดงไว้เนี่ยไม่เปลี่ยนนะเหมือนเดิมนะครับหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองหมวดที่สี่หมวดที่ห้าเนี่ยมีเปลี่ยนมีปรับมีเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราคงต้องไปดูว่าทำความเข้าใจนะคือถึงคือตอนเนี้ย มันต้องเริ่มเริ่มทำความเข้าใจก่อนที่มันจะถูกต้อง ทำความเข้าใจอย่างแท้จริงวันที่แปดพฤศจิกายนปีหกสี่นะครับนะฮะ
แสดงว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยพี่เปียก
ครับครับ
เทียบเท่ากับเป็นถ้ายังไงเขาคนเข้าไปนอนแบบคนไข้ในน่าจะมีรายการพวกนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นอีกเด็กฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ละไม่ใช่คนไข้ในถูกไหมฮะ
ฮะ ครับ ครับก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะสัมพันธ์กันแต่ผมย่อผลประโยชน์คนไข้ในเพราะว่าถ้าเกิดใน product ในอนาคตดีไซน์มาผมอยู่กับคนไข้ในจ่ายอะไรบ้างก็มาดูหนึ่งถึงห้าเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีหมวดที่ห้าเนี่ยเป็นผู้ป่วยนอกแต่ได้สิทธิเหมือนคนไข้ในนะครับนะฮะจะเห็นตัวแดงๆที่มันเปลี่ยนนะครับปรับที่มันเปลี่ยนนะครับว่าตัวอื่นๆเนี่ย ดูภาพรวมแล้วก็คล้ายๆกันนะครับนะฮะ นะครับอันนี้ผู้ป่วยนอกนะครับ ผู้ป่วยนอกก็จะเห็นได้ว่า เยอะเลยนะครับ สิบสามหมวดเนี่ยนะฮะคปภ.ให้มาเป็น standard เป็นมาตรฐานนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับบังคับว่าทุกบริษัทเนี่ยต้องขายทั้งสิบสามหมวด อาจจะเจอว่าเขาขายแค่ แต่หนึ่งถึงห้าเนี่ยควรจะมีเพราะว่าสัญญาสุขภาพมันควรจะมีอยู่แล้วคนไข้ในนะครับ หมวดที่หกถึงสิบสามสมมุติว่าบริษัทไหนบอกไม่มีนะครับก็ยังต้องมีอยู่ในกรมธรรม์ แต่เขาบอกว่าให้เขียนคำว่าไม่คุ้มครอง เพื่ออะไรครับ จะทำให้เราง่ายขึ้นนะครับเปรียบเทียบว่าอ๋อมีไม่มีอะไรเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะครับก็จะให้ง่ายขึ้นนะครับ หมวดหลายๆหมวดเนี่ยนะครับนะฮะหมวดที่เจ็ดเนี่ยนะครับก็คิดว่าหมวดที่เจ็ดเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับแต่หมวดอื่นๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ minor นะครับนะฮะก็ สิ้นสิ้นสิ้นต้องทำถ้าต้องศึกษาให้สิ้นความสงสัยว่าไอ้ minor มันคืออะไรนะครับนะฮะ minor คือเปลี่ยนเล็กๆนะ
พี่เป๊กมี มีคำถามนิดหนึ่งที่กี้เราบอกว่าแผนแผนไหนมี โอ พี ดี นะฮะ แผนสี่
แผนสี่ใช่ไหมครับยี่ห้า
เฮ้ยตรงนี้มันอยู่ไม่ได้ไม่อยู่ในนี้ถูกไหมฮะเอ้ยแล้วมันมายังไงครับผม
อ่าเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ผมก็เห็นสไลด์บอกว่าแผนสี่ถ้าเกิดเรียกเรามักจะเรียกว่า โอ พี ดี General นะครับหรือผลประโยชน์คนไข้นอก นะครับที่รักษาทั่วๆไปจะอยู่ในบันทึกสลักหลังนะครับบริษัทไหนถ้าจะมีตัวนี้ต้องอยู่ในบันทึกสลักหลัง นะครับจะไม่อยู่ในสิบสามหมวดหลัก นะครับหรือแม้กระทั่งตัว ซี ไอ เราก็เห็นว่า ซี ไอ จ่าย double อยู่ในสิบสามหมวดนี้หรือเปล่าไม่อยู่ นะครับก็จะอยู่ในบันทึกสลักหลัง หรือผลประโยชน์ค่าปลงศพ นะครับก็ไม่ได้อยู่ในสิบสามหมวดก็จะอยู่ในบันทึกสลักหลัง
หรือต่อไปอยากบริษัทอยากพัฒนาตัวมี check up ก็อยู่บันทึกสลักหลังได้ถูกไหมฮะอันนั้นนะฮะโอเคครับแต่แต่มาตรฐานคือสิบสามหมวดนี้
ครับครับนะฮะ ฮะสิบสามหมวดนี้ไม่กำหนดไว้เพื่ออะไรครับนะครับหนึ่งเพื่อไว้ศึกษาไว้เพื่อพัฒนาสินค้าในอนาคต นะครับถ้าเกิดมันมี Big Data อาจารย์นะฮะหลายๆบริษัทหรือบริษัทเราเองก็ตามมีสิบสามหมวดนี้นะครับอนาคตเนี่ยผลประโยชน์ตัวไหนเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะหรือค่าใช้จ่ายในหมวดไหนมันเกิดขึ้นเยอะเราก็อาจจะพัฒนานะฮะให้ความคุ้มครองตามหมวดที่มันเกิดขึ้นเยอะเพื่อให้มันทันสมัย นะครับ นะฮะ นะครับ นะครับ สัญญาสุขภาพนะฮะปัจจุบันเนี่ยลองมาดูนะครับผู้ป่วยใน ก็คือ คือส่วนใหญ่แต่ไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีผู้ป่วยในค่ารักษาพยาบาลอื่นค่าคุณหมอค่าทำหัตถการค่าวิสัญญีค่าห้องผ่าตัดและอุปกรณ์ค่ายากลับบ้านนะครับอันนี้ถ้าเกิดจินตนาการก็มองไปที่สัญญาที่เป็น item ถ้าหาที่เป็น item ไหมที่เป็นแต่ละหัวข้อหัวข้อไม่ได้จ่ายเป็นก้อนเป็น lump sum เหมือน H Plus Go นะครับนะฮะมันก็จะมีอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับพอมาเป็นมาตรฐานปุ๊บมันก็จะปรับมันก็จะมาเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับชื่อมันก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันนะครับค่าห้องผู้ป่วยในห้องวิกฤตนะครับค่าบริการทางการแพทย์กลุ่มค่าแพทย์นะครับค่าศัลยกรรม หัตถการรวมถึงการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะแล้วก็ที่ที่ที่มาใหม่ก็คือตัว Day Surgery นะครับไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดอันนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับนะฮะแล้วก็เรื่องยากเหมือนกันฮะที่จะต้องสื่อสารให้พวกเราต้องการสื่อสารให้กับผู้ประกันภัยรู้ว่า อะไรล่ะที่มันเข้าผลประโยชน์นี้แต่สำหรับตัว Health Happy เนี่ยมันไม่ได้มีผลมากมายเพราะว่ามันคุ้มครองทั้ง Day Surgery และคุ้มครองทั้ง
แล้วก็ ผ่าตัดเล็ก
Minor นะครับนะฮะที่แดงๆก็คือเวชภัณฑ์นะครับนะฮะเดิมเฉพาะค่ายาอันนี้ก็จะมีเรื่องของเวชภัณฑ์เข้ามานะครับ นะฮะ มาดูฮะค่าห้องนะครับที่มันเปลี่ยนนะครับก็ให้เห็นง่ายๆนะครับเดิมมันมีสี่หมวดใช่ไหมครับตัวแดงๆครับที่เปลี่ยนไปก็คือมันไปอยู่ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนะครับนะครับค่าบริการพยาบาลนะครับนะฮะจะอยู่ที่คุณหมอเอ่อได้อธิบายไปเมื่อเมื่อสักครู่ช่วง part แรกนะครับอันนี้ มันก็จะทำให้เกิดอะไรฮะเกิดแบบเหมือนว่า แตกต่างนะครับแตกต่างนะครับนะฮะ มาดูฮะค่าบริการทางการแพทย์หรือพูดง่ายๆคือค่ารักษาพยาบาลอื่นมันก็จะแบ่งเป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ มีอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็ขอให้ดูเร็วๆไปแล้วกันนะครับเพราะจริงๆแล้วนี่ก็คืออ่านได้นะครับทีนี้มาดูหมวดนี้นะครับที่คุณหมอเกศบอกว่า เวชภัณฑ์สามหรืออุปกรณ์อะไรที่อยู่ในร่างกายนะฮะเดิมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่ง เอช พัท โก ก็ตามนะครับที่เราเป็นเหมาจ่ายจะทุนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ค่าค่าอะไรฮะอวัยวะเทียมที่อยู่ภายในร่างกายนะครับยกเว้น
ในร่างกาย
เพซเมเกอร์ใช่ไหมฮะไม่คุ้มครองแต่ตัวนี้มีไหมครับตัวนี้ไม่มีแล้วตัวนี้ก็
Pacemaker ก็คือตัวกระตุ้นหัวใจหรือตัวกระตุกหัวใจถูกไหมฮะพี่เปียกโอเคครับ
ครับครับนะฮะตัว H พัทโก มีมี exclude คือหมายความไม่คุ้มครองไม่รวมถึงแต่ตัวนี้ให้รวมถึงด้วยพูดง่ายๆนะครับนะฮะ
มีไม่ยกครองตัว แต่ต้องเฉพาะข้างในใช่ไหมฮะต้องฝังข้างในแต่ถ้าติดเอาผมเอาตัวกระตุ้นหรือตัวกระตุกมาฝังที่ตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ
นะฮะนะฮะ นะครับ ค่ายาและวัสดุที่เมื่อกลับบ้านนะฮะอันนี้ก็เมื่อกี้เห็นอยู่แล้วนะยารวมถึงเวชภัณฑ์นะครับ นะครับเอ่อทีนี้มาดูอีกนิดนึงค่ารักษาพยาบาลอื่นเนี่ยฝั่งที่เราเคยเห็นมักจะเคยเห็นกันก็คือฝั่งทางซ้ายมือ ใช่ไหมครับมีดาวแดงก็คือเมื่อได้กล่าวไปแล้วก็คือตัวเวชภัณฑ์ นะครับนะฮะ เวชภัณฑ์สามนะครับนะฮะก็จะปรับมาเปลี่ยนเป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ นะครับนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นตารางที่สิบสามหมวดเนี่ยจะเป็นหมวดย่อยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะต้องระบุไปตามนี้นะฮะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้รวมนะฮะยังคงแสดงเหมือนกับตารางที่สิบสามหมวดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอซื้อกรมธรรม์ Health Happy ก็จะเห็นเลยนะครับได้รับกรมธรรม์มานะครับก็จะต้องอธิบายให้กับลูกค้าก็ต้องอธิบายให้เข้าใจ
ครับ
นะครับ ขายไปทั้งหมดมีเท่าไหร่มีสิบ สิบสามหมวดบวกกับบันทึกสลักหลังอีก สามสี่ อันนะครับเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเราเองเราก็ต้องเรียนรู้
อ่า ครับ
เราเองเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อมันมีสิบสามหมวดอันนี้นะแล้วมันอยู่ตรงไหนส่วนของบันทึกสลักหลังต้องอธิบายนะฮะเพราะเพื่อไม่ให้อะไรฮะเพื่อไม่ให้เดี๋ยววันหลังถามเอ้วันนั้นมาขายมีตั้งสิบหกเรื่อง ทำไมผมไปเปิดดูหน้าตารางผมอยู่แล้วในตัว Health Happy แล้วมีแค่สิบสามเรื่อง
อ่า
นะฮะ
ตัว standard มีสิบสามเรื่องถูกไหมฮะ
นะฮะหลักคือสิบสามเรื่องนะครับนะฮะ ทีนี้มาดูหมวดหมวดที่สามเมื่อกี้ผมพูดหมวดที่หนึ่งไปแล้วค่าห้องค่าอาหารค่าการพยาบาลหมวดที่สองก็เรื่องของค่ารักษาพยาบาลอื่นหมวดการวินิจฉัยและบำบัดเป็นหลักนะครับหมวดที่สามไม่พูดถึงเพราะว่าค่าปรึกษาแพทย์ตรงไปตรงมาก็คือแต่ละจำนวนผลประโยชน์ที่ให้คุ้มครองนะครับ นะครับทีนี้กลับมานิดนึงนะครับตรงผลประโยชน์ที่ให้ความคุ้มครองเนี่ย ของหมวดค่าห้องกับค่าแพทย์เนี่ยนะครับจะมีลักษณะของการจำกัดจำนวนวัน นะฮะจำกัดจำนวนวันต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่เกินสามร้อยหกสิบห้าวัน นะฮะนะฮะไม่เกินสามร้อยหกสิบห้าวันด้วยนะครับแต่เมื่อรวมมาแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ในผลประโยชน์ต่อรอบปีกรมธรรม์เหมือนกันนะครับแต่จำนวนวันเนี่ย นะฮะถ้าเข้าเงื่อนไขของการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งนะครับก็เนื่องจากโรคหรือสาเหตุของโรคเดียวกันที่ห่างกันไม่เกินกว่าเก้าสิบวันเพราะนั้นเนี่ยตัวสัญญาตัวนี้จำนวนวันนะครับจะต่อเนื่องแต่จำนวนเงินนะครับจะนับเป็นปีกรมธรรม์นะครับนะฮะ ทีนี้ หมวดค่าห้องผ่าตัดเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจำได้สัญญาสุขภาพเดิมเนี่ยฮะมันจะแบ่งเป็นค่าค่าคุณหมอผ่าตัด ค่าห้องผ่าตัดและอุปกรณ์ นะครับ ค่ายาและเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ย ของเดิมเนี่ยถ้าเกิดนั่นก็จะอยู่ในส่วนไหนครับในส่วนของค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนะครับแต่ตามสัญญาตัวใหม่นี้นะครับสัญญาตัวใหม่นี้จะอยู่ในหมวดเรื่องของการผ่าตัด เพราะนั้นเมื่อมีการผ่าตัดเมื่อไหร่ค่ายาหรือเวชภัณฑ์ที่ใช้ในห้องผ่าตัด จะอยู่ในหมวดนี้ จะอยู่ในหมวดนี้แต่ตรงนี้ก็มีปัญหาเล็กๆนะฮะอาจารย์ครับก็คือว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องแยกให้ได้เพราะเดิมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลรวมค่ายาเป็นคนไข้ในก็อยู่อยู่ในกลุ่มของค่ายาคนไข้ใน แต่เมื่อสัญญาสุขภาพตัวนี้ออกมาบอกว่า นะครับยาหรือเวชภัณฑ์ที่ใช้ในห้องผ่าตัดเอ้ที่ใช้ในการผ่าตัด ต้องอยู่ในหมวดนี้ก็จะมีความแตกต่างซึ่งตรงนี้เเราก็ยังพูดคุยกับสมาคมโรงเอกชนหน่อยว่าพยายามแยกให้เรานิดหนึ่งถ้าเกิดแยกเราไม่ได้เนี่ยเราจะมีอุปสรรคทันทีในเรื่องของการจ่ายให้ตรงตามผลประโยชน์
หรือยกตัวอย่างง่ายๆนะพี่เปียกพูดอย่างนี้หมายถึงว่าสมมติก่อนไปผ่าตัดมันแขวนน้ำเกลืออยู่แล้วน้ำเกลือเนี่ยมันใช้ที่ห้องผ่าตัดกับใช้ที่คนไข้ในเนี่ยเราก็พยายามประสานกับทางโรงพยาบาลเอกชนให้เขาแยกให้ได้หรือจะแบ่งยังไงมีเกณฑ์ซึ่งคุยกันอยู่แล้วเพื่อจะได้จ่ายผลประโยชน์ให้กับลูกค้าได้ถูกต้องตามหมวดแล้วก็เป็นธรรมสำหรับลูกค้านะครับ
ต้อง ครับตัวนี้จะมีไว้ตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรฮะอาจารย์เพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ขายแบบล่ำซำเราขายแบบเป็น item นะฮะมันก็คิดได้ว่าเอ๊ะการผ่าตัดเนี่ยเรามันใช้เงินเยอะ นะฮะในการผ่าตัดเราอาจจะเพิ่มผลประโยชน์ตรงนี้ ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของ product เหมือนกันว่าโอเคถ้าเกิดผ่าตัดเนี่ยให้เยอะๆแต่ถ้าเกิดปกติเนี่ยก็ไปอยู่ของส่วนของของคนปกติก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกันภัยสำหรับคนที่ผ่าตัดนะครับนะฮะทีนี้มันจะมีอันหนึ่งการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะครับการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเนี่ยนะครับเขาบอกว่ากำหนดถ้าเปลี่ยนอวัยวะตามที่กำหนดไว้เราต้องให้ประโยชน์ไม่ต่ำกว่าสองเท่านะฮะส่วนของ Health Happy เราไม่มีไม่มีอุปสรรคเพราะว่าเราจ่ายเป็นเหมาจ่ายนะครับนะฮะ นะครับทีนี้มาดูฮะสิ่งที่เป็นสำคัญนะครับที่ที่อยากจะสื่อสารเพราะว่าก็ก็มาดูเรื่องของ Day Surgery นะครับเราก็เขาก็กำหนดคำนิยามไว้นะครับการผ่าตัด การผ่าตัดใหญ่หมายถึงการผ่าตัดที่ผ่านผนังหรือช่องโพรงของร่างกายซึ่งจำเป็นต้องใช้ยาสลบ แบบทั่วไปหรือการใช้ยาแล้วก็ ความรู้สึกเฉพาะส่วน ตรงนี้ผมจะรบกวนอาจารย์ให้ความเข้าใจกับพวกเรานิดนึงครับ
ครับก็ของเดิมเราคงคุ้นๆกับคำว่าอะไรฮะ day day case ใช่ไหมฮะตัวไหมอันนี้ต้องลบความคิดไปเลยนะฮะ day case ในตัวนี้ไม่มีแล้วจะมีสองคำคือ day sur กับ minor sur หรือถ้าผมพูดง่ายๆคือใหญ่กับเล็กอะฮะ อันนี้คือใหญ่อันนี้คือเล็กในที่นี้ใครเคย ผ่าตัดใหญ่บ้างไหมฮะ โอ้แต่ว่าไม่มีเคยผ่าตัดใหญ่นี่เขาทำยังไงฮะเรารู้สึกตัวไหมฮะ ก็คือดมยาหายไปเลยฮะหรือบางคนอีกทีหนึ่งก็คืออะไรฮะบล็อก
บอกหลัง
บล็อกหลังบล็อกหลังเราก็จะรู้สึกไงฮะบล็อกหลังเราชาชาบนหรือชาล่างฮะ
นั่นแหละ
ต้องชาล่างนะถ้าเกิดบล็อกหลังเราชาบนนี่ <laughs> มันจะ มัน บล็อกหลังนี่มันจะชาไปข้างล่างเช่น เช่นบางคนผ่าคอดหรือผ่ากระดูกขาเงี้ยถ้าถ้าบล็อกมันขึ้นมาชาข้างบนไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีดมยาสลบแบบไม่รู้สึกตัวไปเลยเงี้ยเราเทียบเท่าตัวนี้คืออะไรฮะ day sur หรือใหญ่ผ่าตัดใหญ่ อันนั้นผ่าตัดใหญ่
ครับ
อีกกรณีหนึ่งเกิดพี่เปียกมีซีสที่ข้อมือ
ครับ
แล้วผมฉีดยาชาตรงข้อมือเล็กๆน้อยๆฉีดเข้าไปปุ๊บเฉพาะจุดตรงนี้พี่เปียกจะชาทั้งแขนไหมฮะ
ตรงมือนี่ครับฮะ
ไม่ชาชาเฉพาะจุดตรงข้อมือตรงนั้นน่ะตรงนั้นเราเรียกว่าเป็นผ่าตัดเล็ก
ชาแค่ตรงนี้ ครับ ผ่าตัดเล็กก็เข้าเงื่อนไขตัวคำนิยามนี้ใช่ไหมอาจารย์อ่าฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นของเดิมเนี่ยเรามีคำว่า day surgery เนี่ย ใช่ไหมฮะไอ้ day case
เด็กเคส
day case เนี่ยแล้วเรามานั่งเขียนสิบแปดโรคบ้างไอ้ยี่สิบเอ็ดโรคบ้างสิบแปดโรคใน เอช บี บ้างมันทำให้ครอบคลุมไม่หมด ตอนนี้คณะทำงานตัวนี้ก็เลยมองว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไม่เอาตัวนั้นละ
ครับ
เรามาเขียนด้วยหลักการด้วย concept ถ้าในกรณีต้องดมยาเราไม่รู้สึกตัวไปเลย หรือฉีดยาเข้าไขสันหลังอย่างเงี้ยเราเทียบเท่ากับ day sur
ครับ
หรือผ่าตัดใหญ่
ครับ
แต่ถ้าในกรณีว่าฉีดยาเฉพาะจุดเช่นจะผ่าก้อนที่ขาผ่าซีที่ข้อมือแล้วชาเฉพาะจุดนั้นอันนั้นเราเรียกว่าผ่าตัดเล็กหรือ minor surgery
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็เอาไอ้ตัว ยี่สิบเอ็ด โรคที่เป็น day case นั้นเนี่ยมาแตกดูว่าตัวไหนเป็นอะไรบ้างรวมถึงในอนาคตจะเกิดหัตถการหรือการรักษาใหม่ๆเนี่ยก็จะสามารถจัดหมวดตรงนี้ได้ถ้าลูกค้า
ฮะ
ได้ซื้อผลประโยชน์ที่เป็น day surgery ก็ตกหมวดอะไรฮะ
จริงครับ ได้ผลประโยชน์เหมือนเสมือนคนไข้ในใช่ไหมฮะอาจารย์
หมวด ตัวเนื้อในก็คือหมวดห้าใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แต่ถ้าผ่าตัดเล็กเช่นผมฉีดยาเฉพาะจุดอันนั้นก็ไปอยู่หมวดที่
สิบ สิบสามใช่ไหมครับใช่ไหมฮะอ่าฮะ
สิบสาม ถูกไหมฮะ แล้วโดยที่ไม่ได้มีมานั่งเขียนในยี่สิบเอ็ดโรคคืออะไรบ้างเราใช้หลักการ concept เพราะฉะนั้นตัวนี้เองจะทำให้การทำงานในธุรกิจแล้วเราคุยในธุรกิจกับทั้งบริษัทประกันอื่นๆด้วยกับสมาคมด้วยว่าเราจะใช้หลักการนี้ในการ apply เพื่อการทำงานที่ง่ายแล้วก็เป็นธรรมสำหรับลูกค้า
นั่นหมายความนั่นหมายความว่ามีหลายโรคหรือหัตถการเนี่ยที่ไม่อยู่ในยี่สิบเอ็ดอันก็อาจจะมีสิทธิได้
นะครับ
day case ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าในกรณีว่าไม่อยู่ในยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ไอ้
แต่ว่า
day surgery โทษครับอาจารย์
แต่ว่าเราเทียบเคียงแล้ว คือเมื่อก่อนต้องนอนโรงพยาบาลแต่ปัจจุบันสามารถรักษาแบบคนไข้ไปกลับได้เราก็มาจ่ายเป็น day surgery ไป